สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเอกสารราชการฉบับหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการตรวจวัดระดับความเข้มข้นสารเคมีอันตรายในที่ทำงาน ตัวนี้ประกาศปี 2559 เนาะเราจะมาดูกันว่าข้อกำหนดหลักๆ ที่นายจ้างต้องรู้ต้องทำมีอะไรบ้าง เพื่อความปลอดภัยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ประกาศฉบับนี้สำคัญมากจริง ๆ คือมองเป็นเครื่องมือหลักเลย ไม่ใช่แค่กฎหมายแห้งๆนะคะ แต่มันเป็นนกลไกที่ช่วยปกป้องสุขภาพลูกจ้างโดยตรงเลยที่ต้องทำงานกับสารเคมี ซึ่งมันก็มาจากกฎกระทรวงปี 56 อีกทีที่วางกรอบใหญ่ ๆ เรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยไว้ค่ะ
ครับผมคำถามแรกเลยที่น่าจะคาใจหลายคนคือต้องตรวจวัดกันบ่อยแค่ไหนครับ ต้องทำตลอดเวลาหรือว่ามีรอบของมัน
ตามประกาศในข้อ 4 เนี่ยนะคะ โดยหลักการแล้วเนี่ยเขากำหนดว่าอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ
ปีละครั้ง
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าปีละครั้งจะพอเสมอไปนะคะ มันมีบางสถานการณ์ที่กฎหมายมองว่าความเสี่ยงมันอาจจะเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าเข้าข่ายพวกนี้เนี่ยนายจ้างต้องตรวจวัดถี่ขึ้น คือต้องตรวจภายใน 30 วันเลย
อ๋อ ครับ มีกรณีไหนบ้างครับที่ว่าต้องตรวจเร็วขึ้น
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าผลตรวจครั้งก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดเกินค่าขีดจำกัด หรือที่เราเรียกกันว่า TLV นะคะ ถ้าเกินค่านี้แล้วนายจ้างได้ไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ต้องตรวจซ้ำเพื่อยืนยันผลว่ามันโอเคแล้วจริงๆ
ครับผม
อย่างที่สองก็คือ ถ้าผลตรวจสุขภาพของลูกจ้างออกมาผิดปกติ หรือพบว่ามีลูกจ้างเจ็บป่วยจากการทำงานกับสารเคมีตัวนั้นๆ
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเกิดขึ้น เช่น เปลี่ยนกระบวนการผลิต เปลี่ยนเครื่องจักร หรือแม้แต่เปลี่ยนชนิดสารเคมี ที่มันอาจจะส่งผลต่อระดับความเข้มข้นในอากาศได้อะค่ะ
อ๋อ ครับ ชัดเจนครับ คือมีตรวจประจำปีเป็นพื้นฐาน แต่ถ้ามีเหตุการณ์พิเศษ หรือสัญญาณความเสี่ยงก็ต้องตรวจซ้ำทันที แล้วเรื่องวิธีการตรวจวัดล่ะครับ ความแม่นยำนี่น่าจะสำคัญสุดๆเลย มีข้อกำหนดอะไรบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องความแม่นยำนี่หัวใจเลย ในข้อ 5 เนี่ยระบุชัดเจนมาก ว่าต้องใช้วิธีการเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานสากลนะคะ หรือว่าเป็นวิธีที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลก็ได้ โดยอ้างอิงจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่น NIOSH OSHA ACGIH ของทางอเมริกา หรือเป็นมาตรฐาน ISO ก็ได้ รวมถึงสมอ ของบ้านเราเองก็ใช้อ้างอิงได้ค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ประกาศนี้เน้นย้ำเลยก็คือ เรื่องการสอบเทียบหรือที่เราเรียกว่า calibration เครื่องมือวัดนะคะ
การ calibration
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะเป็นการทำให้เรามั่นใจว่า เครื่องมือน่ะมันวัดค่าได้ตรงตามมาตรฐานจริง ๆ ไม่ใช่ค่าที่เพี้ยนไป ซึ่งมันส่งผลต่อความปลอดภัยลูกจ้างโดยตรงเลย
ครับ เข้าใจครับ การที่ต้องอิงมาตรฐานสากลแบบนี้ก็แสดงว่า คนที่มาทำการตรวจวัดหรือวิเคราะห์ผลเนี่ย คงต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้
แน่นอนค่ะ เรื่องนี้กฎหมายก็เขียนคุณสมบัติไว้ชัดเจนเลยนะคะ ในข้อ 6 เนี่ยเขาบอกว่าคนที่มาตรวจวัดในพื้นที่ทำงานจริง ๆ เนี่ยต้องจบปตรีเป็นอย่างน้อยนะคะ ทางด้านวิทยาศาสตร์สาขาที่เกี่ยวข้องโดยตรง อย่างเช่นเคมี วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย หรือเทียบเท่า หรือถ้าจบวิศวะก็ต้องเป็นสาขาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับผม
ส่วนในข้อ 7 นะคะสำหรับคนที่จะวิเคราะห์ตัวอย่างในห้องแลบ อันนี้ก็ต้องมีคุณวุฒิปตรีสาขาเฉพาะทางเหมือนกัน หรือถ้าเป็นสาขาวิทยาศาสตร์อื่น ๆ ก็ต้องมีพื้นฐานเคมีตามที่เขากำหนด แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย หรือไม่งั้นก็ต้องผ่านการอบรม หรือขึ้นทะเบียน หรือมีใบประกอบวิชาชีพที่เกี่ยวข้องไปเลย คือเขากำหนดไว้ค่อนข้างรัดกุมเพื่อรับประกันความถูกต้องแม่นยำทางเทคนิคอะค่ะ
อืม ชัดเจนครับ คือทั้งคนตรวจหน้างาน ทั้งคนวิเคราะห์ในแลบต้องมีคุณสมบัติครบถ้วน และทีนี้พอผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ทำการตรวจวัดวิเคราะห์ตามมาตรฐานอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลที่ได้มาต้องทำยังไงต่อครับ มันไปจบที่ตรงไหนหรือเชื่อมโยงกับการกำกับดูแลยังไง
ค่ะ หลังจากได้ผลมาแล้วนะคะ ข้อ 8 ก็กำหนดต่อเลยว่านายจ้างเนี่ยมีหน้าที่ต้องจัดทำรายงานผลค่ะ ซึ่งต้องทำตามแบบฟอร์มสอ3ที่เขาแนบท้ายประกาศมาให้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแบบไหนก็ได้
อ๋อ มีแบบฟอร์มกำหนด
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำรายงานเก็บไว้นะคะ ต้องส่งรายงานนี้เนี่ยให้กับอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือผู้ที่ท่านมอบหมายกำหนดเวลาคือภายใน 15 วันนับจากวันที่ทราบผลการตรวจวัดค่ะ
15 วันหลังทราบผล
ใช่ค่ะ
และจุดสำคัญอีกอย่างของรายงานคือ
ต้องมีลายเซ็นรับรองความถูกต้องนะคะ จากทั้งคนที่ไปตรวจวัดหน้างาน แล้วก็คนที่วิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการด้วย เป็นการยืนยันความน่าเชื่อถือของข้อมูลไปในตัวค่ะ ส่วนเรื่องการส่งก็สะดวกค่ะ ส่งได้หลายช่องทาง จะไปส่งด้วยตัวเอง ส่งไปรษณีย์หรือส่งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ครับผมก็คือเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างครบวงจร ตั้งแต่การตรวจวัดการรายงานผล ไปจนถึงการส่งให้หน่วยงานรัฐรับทราบเพื่อกำกับดูแล ถ้าให้สรุปหัวใจสำคัญจากประกาศฉบับนี้ก็คือว่า การตรวจวัดสารเคมีอันตรายในที่ทำงานเนี่ยมันเป็นข้อบังคับเลย ไม่ใช่ทางเลือก ต้องทำอย่างน้อยปีละครั้ง หรือเร็วกว่านั้นถ้ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ต้องใช้วิธี เครื่องมือตามมาตรฐานสากลที่น่าเชื่อถือ คนทำก็ต้องมีคุณสมบัติชัดเจน และสุดท้ายต้องรายงานผลอย่างเป็นทางการในเวลาที่กำหนด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ ปกป้องสุขภาพความปลอดภัยของลูกจ้างเป็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อกำหนดเหล่านี้มันเหมือนเป็นการสร้างกรอบการทำงานที่ชัดเจนขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยให้นายจ้างเองแล้วก็ลูกจ้างด้วยสามารถจัดการกับความเสี่ยงจากสารเคมีได้ดีขึ้น ซึ่งบางทีมันเป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นในที่ทำงานนะคะ ให้มันเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่า
ครับว่าถึงแม้กฎระเบียบจะกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการตรวจวัดการสัมผัสสารเคมีไว้อย่างดีแล้วก็ตามเนี่ย แต่ก้าวต่อไปล่ะ ที่มันสำคัญกว่าแค่การตรวจวัดตามกฎเฉยๆ คืออะไร เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมความปลอดภัยด้านสารเคมีที่มันฝังลึกในองค์กรจริง ๆ ได้ยังไง ให้มันเป็นมากกว่าแค่การปฏิบัติตามข้อบังคับไปวันๆ อันนี้เป็นคำถามที่น่าจะลองนำไปขบคิดกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ